รอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นสภาพคล่องในตลาดหายเกลี้ยงเลยนะครับดอกเบี้ยวิ่งขึ้นแบบมโหฬารนะครับแล้วถึงจุดหนึ่งพอเริ่มเห็นอาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่ไม่นิ่ง
อืม ครับ
คนจะเริ่มหันกลับมามองว่าเฮ้ยพื้นฐานมันแพงเกินไปณจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ปรับลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม แล้วปีหน้าปี 2564 หลักทรัพย์เอเชียพลัสให้ SET Index ปลายปีหน้าไว้สักเท่าไหร่ครับ
จริงๆถ้ามอง SET Index ปลายปีหน้าเนี่ยนะครับเนื่องจากเราเชื่อว่ามันเป็นตลาดที่ถูกขับเคลื่อนด้วย
ครับ
fund flow นะครับและมันเป็นภาวะที่อัตราดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยมันต่ำมากนะครับลองสังเกตดูนะครับวิกฤตที่เกิดขึ้นรอบนี้ถ้าไปเทียบกับรอบผ่านๆมาเนี่ยมันมีข้อที่แตกต่างประการสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะครับรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นสภาพคล่องในตลาดหายเกลี้ยงเลยนะครับดอกเบี้ยวิ่งขึ้นแบบมโหฬารยิ่งต้มยำกุ้งเนี่ยคุณยุทธนาน่าจะจำได้นะครับดอกเบี้ยวิ่งขึ้นไปนู่นแหละฮะ10
อืม ครับ อืม อืม ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับตอนนั้นคนฝากนี่ happy มากเลยฝากเงินได้รับ 10% นะครับแต่คนกู้นี่ระทมเลยนะฮะกู้ทีเสีย
อืม ครับ ใช่
MLR 16-17% นะครับสภาพคล่องตอนนั้นมันแห้งตลาดเลยนะครับแล้วมันทำให้การฟื้นของพวก
อืม
asset ประเภทต่างๆเนี่ยมันใช้เวลานานมากแต่ว่ารอบนี้นะครับวิกฤตจริงนะครับแต่ว่าสภาพคล่องส่วนเกินในระบบเนี่ยมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สภาพคล่องส่วนเกินพวกนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนราคาสินทรัพย์ประเภทต่างๆให้กลับตัวเนี่ยขึ้นไปได้นะครับภาพปีหน้ายังเห็นลักษณะแบบนี้อยู่นะครับทีนี้ดอกเบี้ยที่ต่ำตรงนี้เนี่ยเวลาเรามา
อืม
pricing ราคาหุ้นนะครับเราใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า market earning yield gap คือเรามองภาพส่วนต่างนะครับระหว่างการลงทุนในตลาดหุ้นกับการลงทุนในตัวพันธบัตร1ปีเนี่ย ปกติแกปเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4% ยิ่งแกปต่ำเท่าไหร่ราคาหุ้นยิ่งสูงเท่านั้นนะฮะ แต่เชื่อไหมครับเวลาที่รอบที่มันผ่านมาเนี่ยเวลาโฟลมันขับนะครับแล้วทำให้ตลาดปรับตัวขึ้นเนี่ยเราเห็นแกปต่ำสุดนะฮะประมาณ 2.6 นะครับหรือบางครั้งอยู่ที่
อืม
3.7 โดยเฉลี่ยของแต่ละปีนะครับจริงๆถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถหาอ่านใน
ครับ
report Market Talk ของ เอเชียพลัสเมื่อเช้านี้ได้นะครับเราทำภาพไปดูนะครับย้อนหลังไป10ปีว่าเวลา
อืม
flow มันไหลเข้าเนี่ยจุดต่ำสุดของ yield gap อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์สูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ยิ่งต่ำยิ่งให้
อืม
index ที่สูงนะครับปรากฏว่าต่ำสุดเนี่ยเราเห็นหลายช่วงเลยลงมา 2.6 หรือ 3% นะครับทีนี้ลองจำลองสภาพตลาดปัจจุบันสมมุตินะผมเอาแค่ประมาณสัก
อืม
3.7% นะครับเพราะว่าผมเคยเห็นต่ำสุดประมาณ
ครับ
2.6 นะผมบวกเพิ่มให้อีก1เลยนะครับพรีเมียมเป็น 1% นะครับพรีเมียมในที่นี้เนี่ยอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันคือส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนในตลาดหุ้น
อืม
กับพันธบัตรนะครับถ้าลงไป 2.6 แปลว่าถ้าคุณย้ายเงินจากพันธบัตรมาซื้อหุ้นคุณได้ผลตอบแทนสูงขึ้นแค่ 2.6% แต่ผมบอกว่าผมให้
อืมอืม
3.7 เลยเพิ่มขึ้นอีก 1ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันวิ่งได้ถึงประมาณ
อืม
1,550 ถึง 1,570 จุด นะครับถ้าเป็นภาพปีหน้านะครับผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นครับ
ครับ ครับนะมีโอกาสลุ้นปลายปีหน้า 1,550 ถึง 1,570 จุดนะครับ ปีหน้านะ
ใช้คำว่าเป็นจุดสูงสุดดีกว่าใช้คำว่าจุดสูงสุดของปีหน้าดีกว่านะครับอาจจะไม่สิ้นปีก็ได้ใช้คำว่าจุดสูงสุดครับ
จุดสูงสุดนะ จุดสูงสุด คือพี่เทิดบอกอาจจะถึงก่อนก็ได้นะ อาจจะถึงก่อนสิ้นปีก็ได้นะครับ
ใช่ ครับจริงๆก็อย่างที่บอกครับเวลาตลาดมันถูกขับขึ้นด้วยฟันโฟเนี่ยมันขึ้นได้แบบเหลือเชื่อ
ครับ
นะครับแล้วเมื่อถูกทิ้งด้วยโฟมันก็ลงได้แบบเหลือเชื่อเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยเราถูกทิ้ง ลงได้เหลือเชื่อไหมฮะเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าขาขึ้นก็จะเหลือเชื่อ
อืม ครับ โหรถไฟเหาะ
มันจะเป็นอาการขึ้นที่จนวิ่งเกินพื้นฐาน
เหมือนรถไฟเหาะ
นะครับแล้วถึงจุดหนึ่งพอเริ่มเห็นอาการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่ไม่นิ่ง
ครับ
คนจะเริ่มหันกลับมามองว่าเฮ้ยพื้นฐานมันแพงเกินไปณจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ปรับลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับนะลุ้นจุดสูงสุดปีหน้านะครับ 1,550 ถึง 1,570 จุดนะครับพี่เทิดย้ำว่าจุดสูงสุดนะ
ครับ
อาจจะเห็นก่อนปลายปีก็ได้นะแล้วก็ยังดอกจันไว้ด้วยนะว่าขึ้นแรงได้ก็ลงแรงได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอย่าเพลินเกินไปอย่าเพลินจนลืมดูปัจจัยพื้นฐานประกอบด้วยนะครับพี่เทิดนะฮะ
ครับ